On my face, stacking money bigger, going through the race, making haters sicker, get up off my case. Gotta do my thing, running solo, no pack. Having nightmares where everything fade to black. I tell my girl, hold up, I'll be right back. Steady smoking out and then I make a dope track.
ขึ้นชื่อว่า X แล้วนะฮะต้องบอกว่าสเปคโอ้โหเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะก็ไปอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันให้กับทุกคนนั้นได้ลองกันมาดูกันดีกว่าว่า ROG Ally X ตัวนี้มีอะไรเจ๋งบ้างนะทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา ไม่ใช่แค่ตัวเครื่องจะพัฒนาแต่ตัวสเปคนะแต่จะบอกว่าในเรื่องของดีไซน์ของเขาเนี่ยก็พัฒนาเหมือนกันนะเราเริ่มต้นจากเรื่องอะไรก่อนดีนะทุกคนเอาเป็นเรื่องของดีไซน์ก่อนแล้วเดี๋ยวสรุปสเปคให้ตามมาดีไหมไปเลยดีกว่าลุยในเรื่องของดีไซน์นะคะรุ่นนี้ออกแบบมาให้มีความเป็น ergonomic เพิ่มมากขึ้นนะคะด้านหลังเนี่ยตรง grip ของเขาเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยจะมีการพัฒนาขึ้นมาให้ตัวของการออกแบบการจับถือตัวนี้เนี่ยมีความโค้งมนรับกับมือนะคะด้วยความสูงที่เพิ่มขึ้น 4.5 มิลลิเมตรนะคะทำให้จับถือเนี่ยได้สะดวกมากขึ้นนั่นเองคราวนี้มาต่อที่ตัวด้านหน้านิดนึงที่พัฒนาขึ้นมาคือตัวตำแหน่งของจอยนะคะจอยสติ๊กตัวนี้เนี่ยมีการปรับให้สัมพันธ์กับ D-pad ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะเพื่อให้เกิดช่องว่างเนี่ยที่น้อยลงจอยสติ๊กกับ D-pad เนี่ยมันเลยมีช่องว่างที่น้อยลงทำให้เราสามารถที่จะเคลื่อนตัวไปหากันได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะเพราะคือมันไม่มีช่องว่างที่ห่างเกินไปนะคะตัวนี้นะคะตัวแชสซีเนี่ยมันจะจับรอยนิ้วมือนะคะยากขึ้นเพราะใส่แบตเตอรี่มาเยอะกว่าเดิมนะคะเป็น 80 วัตต์เอาตัวอนาล็อกนะคะหรือตัวหมุนบังคับตัวนี้เนี่ยออกแบบตามมาตรฐานเดียวกับ Xbox นะคะมีความทนทานเขาบอกว่าสามารถหมุนเนี่ยหมุนเล่นๆไปมาเนี่ยนะคะได้ถึง 5 ล้านรอบโอ้โหเยอะจัดนะคะแล้วก็ตัว D-pad เนี่ยนะคะออกแบบใหม่เหมือนกันเพื่อลดความเหนียวเมื่อเคลื่อนที่เป็นวงกลมก็คือเวลาที่เราเคลื่อนที่วงกลมเนี่ยมันจะมีความหนืดมือน้อยลงนะคะแล้วก็ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่มมาโครนะคะ M1 M2 เนี่ยที่มีขนาดเล็กลงกว่ารุ่นก่อนนะคะตรงนี้ทำให้เราสามารถกดได้ง่ายขึ้นหรือว่าไม่ต้องกลัวเรื่องลั่นด้วยสำหรับเรามันก็คือกดง่ายนะเพราะว่ามันไม่ต้องคอยระวังเยอะมันก็เลยไม่ค่อยลั่นด้วยข้างบนนะคะจะมีปุ่ม LB LT แล้วก็ RBRT นะคะให้เราเนี่ยได้ใช้งานกันด้วยนั่นเองนะจ๊ะคราวนี้มาต่อกันที่พอร์ตด้านบนที่มีการเพิ่มเติมขึ้นมาคือพอร์ตด้านบนนั้นจะมี USB Type C เนี่ย2ตัว 2 ตัวนี้คืออะไรนะคะเป็น Dual Type C port ที่รองรับนะคะตัวนี้ไอตัวใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็น USB 4 Gen 2 Type C รองรับ Thunderbolt 4 แล้วก็ DisplayPort 1.4 Power Delivery 3.0 และเอาไปต่อการ์ดจอแยกได้นั่นเองเข้าใจยัง นี่ก็คือการเพิ่มขึ้นมานะของตัวเครื่องรุ่นนี้นั่นเองนะ ROG Ally X ทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างเราว่าหนึ่งเลยแหละเหมือนเข้าใจมากขึ้นก็คือแบตเตอรี่เนี่ยเยอะกว่ารุ่นปกติใช้คำนี้ดีกว่าเพราะรุ่นปกติก็ยังขายอยู่นะทุกคนนั้นรุ่นนี้นะก็เป็นรุ่นเหมือนรุ่นแบบ minor change ขึ้นมาให้เราแบบพัฒนาขึ้นมาตรงแบตเตอรี่ที่เยอะขึ้นจอยสติ๊กทนทานขึ้นนะคะออกแบบมาให้รองรับสรีระมือได้มากขึ้นนั่นเองดังนั้นถามว่าเล่นเกมอะไร เล่นเกมคอมพิวเตอร์นะคะทั้งหมดเลยเราก็ไปโหลด Steam มาก็ได้อย่างนดุก็จะเล่นเกมของค่าย Blizzard อะพวก StarCraft พวก Overwatch อะไรเงี้ยก็โหลดมาเล่นได้นะคะตรงนี้เดี๋ยวนี้เกมฟรีเยอะเขาไปขายของในเกมกันแทบทั้งนั้นแต่ว่าเกมที่ต้องซื้อมันก็มีเหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่เกมนะคะเกมแนว Open World พวก Genshin Impact Version PC หรือที่มันเป็นแบบ Tower Fantasy อะไรก็ได้ที่เป็น cross platform ที่แบบมี PC เนี่ยเราก็เล่นได้นะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูสเปคทั้งหมดก่อนละกันว่าเป็นยังไงบ้างและคือนี่คือสเปคทั้งหมดของ ROG Ally X นั่นเองนะคะ CPU ยังเป็นตัวเดิมนะคือ AMD Ryzen Z1 Extreme นะคะคือ CPU เนี่ยแรงเท่าเดิมแต่ว่าให้ RAM มาที่ 24 กิกนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีหน่วยความจำภายในที่1 TB ด้วยนะคะแล้วก็พัดลมต่างๆเนี่ยพัฒนาเดี๋ยวดูจะพูดในเรื่องต่อไปนะคะลำโพงด้านหน้านะคะเป็นลำโพงแบบรองรับ Dolby Atmos ที่เสียงดีขึ้นนะคะแล้วก็ตัวชาร์จเร็วรองรับที่100 วัตต์นั่นเองนี่คือไฮไลท์ที่เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันสิ่งที่ทุกคนจะถามไม่ดูแน่นอนว่าพี่ครับเล่นเกมแล้วเป็นยังไงบ้างน่าซื้อเครื่องนี้มาพูดตรงๆนะคงไม่มีใครเอาไปทำMicrosoft Excel กันแบบเป็นกิจจลักษณะอยู่แล้วแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะแต่อาจจะไม่ได้ทำแบบเป็นกิจลักษณะมันเหมือนคอมพิวเตอร์พกพาคุณเป็นเกมเมอร์แล้วก็เป็นคนทำงานเนี่ยคุณพกอันนี้ไปต่อจอที่ทำงานนะทำงานเสร็จปุ๊บยกอันนี้กลับบ้านไปเล่นเกมก็ได้เสร็จปุ๊บวันต่อมาก็เอามาเสียบก็เล่นได้เหมือนกันคือมันสามารถเป็น PC เคลื่อนที่ได้เพียงแต่ว่ามันเป็น PC ที่ติดตั้งจอยไปแล้วนะฮะแล้วก็ไปเล่นเกมได้คราวนี้เกมที่เราทดสอบกันเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะประมาณคราวที่แล้วแหละไม่ได้ต่างกันมากนะคะ AMD Ryzen Z1 Extreme นะคะทดสอบกับ Diablo นะคะ Diablo นี่เป็นเกมที่กินทรัพยากรเครื่องค่อนข้างเยอะมากๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยที่เราลองกันมาตลอดจะรู้ว่ามันจะมีเรื่องราวของแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนที่ตัวปกติตัว ROG Ally ปกติเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ไม่ดีมากเท่าไหร่ก็คือค่อนข้างร้อนแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยถือว่าซดเลยทีเดียวตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น80 วัตต์ hour นะคะตัวนี้ทำให้เวลาที่เราเล่นเกมต่างๆเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ย ลดช้าลงแน่นอนอยู่แล้วมันห่างกันตัวเลขมันห่างกันเท่าตัวนะคะ CPU ตัวเดิมแต่ที่พัฒนาขึ้นมาเลยคือระบบระบายความร้อนทุกคนระบบระบายความร้อนตัวนี้นะคะมันมีชื่อว่า Zero Gravity นะคะเป็นระบบระบายความร้อนแบบพัดลมคู่นะทำให้การเล่นเกมเนี่ยนะคะมันเย็นกว่าปกติเยอะมากๆเลยนะคะตัวนี้จะเป็นพัดลมคู่ที่มีความเย็นที่มากขึ้นใบพัดเนี่ยแบบ77ใบมีดนะคะคือตัวเล็กลงแต่ประสิทธิภาพสูงขึ้นแล้วก็ระบายอากาศนะผ่านช่องระบายอากาศที่3ตรงช่องด้านบนนะคะทำให้ระบายความร้อนเนี่ยได้ดีกว่าประโยชน์ของมันก็คือว่าเมื่อใบพัดมันเล็กลงใส่ลำโพงคู่ใช่ไหมดังนั้นการระบายความร้อนเนี่ยเหลือเชื่อมากที่ดีขึ้นก็เหลือเชื่อแล้วแต่ยังเอาประโยชน์จากการที่ไอใบพัดมันเล็กลงเนี่ยนะคะตัวพัดลมเล็กลงเนี่ยไปใส่แบตเตอรี่ให้ได้มากขึ้นไงจาก 40 วัตต์อาวเป็น 80 วัตต์อาวนะเป็นไงถือว่าเข้าท่าเลยไหมเข้าท่านะการันตีจากการลองเล่นนะคะเกมหนักๆเลยอย่างเช่น Diablo เนี่ยพอเราเล่นไปเนี่ยโอ้โห ปกติตัวเก่าเนี่ยร้อนแบบร้อนจริงๆอ่ะตัวนี้เนี่ยคือดีขึ้นแบบเห็นเลยครึ่งหนึ่งถามว่ายังร้อนอยู่ไหมมันยังร้อนอยู่แหละจะไม่ร้อนเลยก็คงเป็นไม่ได้เพราะว่าสถาปัตยกรรม x86 เนี่ยมันยังคงมีความร้อนอยู่ระดับหนึ่งนะคะคราวนี้มาที่เกมโหดๆอย่าง Monster Hunter World กันบ้างนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่เราเรียกกันว่าเกมล่าแย้ใช่ไหมอันนี้เนี่ยก็ปรับกราฟิกได้เราแนะนำว่าเวลาเราเล่นเกมพวกนี้เนี่ยเราปรับกราฟิกไว้สักกลาง 60 เฟรมหรือว่าสูง 60 เฟรมเนี่ยเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมเพราะจอก็ไม่ได้ใหญ่มากคุณไม่ต้องไปคมเยอะแยะอะไรขนาดนั้นก็ได้ดังนั้นเวลาที่เราเล่นพวกนี้เนี่ยนะคะเราว่ากราฟิกเนี่ยยังลื่นไหลอยู่มากจอเป็น Full HD ด้วยแหละเวลาเราปรับภาพไปเยอะๆเนี่ยมันก็แสดงผลได้แค่ Full HD ไม่ได้แบบต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะคะดังนั้นเราคิดว่าการปรับกราฟิกให้เหมาะสมด้วยกับตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าตัวนี้ก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์พกพาเอาไว้เล่นแบบแนวพกพาหรือจะไปต่อออกจอทีวีมอนิเตอร์อันนี้ก็แล้วแต่เราอีกทีหนึ่งแต่ว่าลักษณะของมันคือการเล่นเกมคอนโซลแบบ PC นะคะแบบพกพาอีกทีหนึ่งเข้าใจใช่ไหมฮะดังนั้นเราคิดว่าการปรับทุกอย่างให้เหมาะสมเป็นเรื่องที่สำคัญความร้อนต่างๆก็จะระบายได้ดีขึ้นแบตเตอรี่ก็จะทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยทีเดียวนะคะเราไปดูเกมอื่นกันบ้างนะคะอย่าง Hell Diver นะคะ Helldivers เนี่ยก็เป็นเกมที่มีกราฟิกโหดเหมือนกันนะคะก็สามารถเล่นได้ กดปุ่ม Command Center นะคะทางด้านซ้ายออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกเลยว่าเราจะ operating mode แบบไหนนะคะ Silent แบบ Performance หรือจะแบบ Turbo อันเนี้ยก็ทำได้ทั้งหมดนะคะแน่นอนว่าเราปรับเยอะความร้อนก็จะเยอะตามนะคะมี FPS limiter นะคะแล้วก็ชอบมากคือมี real time monitor นะคะก็คือจะดูว่า CPU เราใช้งานเท่าไหร่ GPU เท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะการเล่นเกมต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมดูจากหน้าจอเลยว่าแบตเตอรี่นะคะหรือว่าอุณหภูมิเวลาเล่นเกมจะอยู่ที่ประมาณที่เท่าไหร่แต่ว่าข้างในมันจะร้อนเท่าไหร่ไม่สำคัญมากสำหรับเรานะเพราะว่ามันร้อนอยู่แล้วแหละแต่การระบายความร้อนออกมาจากทางด้านบนและมือเราจับอันนี้สำคัญกว่าถ้ามันร้อนจนจับยากเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้การเล่นเกมคอนโซลเป็นสิ่งที่ผิดนะตัวนี้เนี่ยการควบคุมความร้อนที่ดีขึ้นเนี่ยทำให้การเล่นเกมเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะมากๆเลยโดยทาง ROG นะคะบอกได้ดุดว่าเขามีการทดสอบเลยนะว่าหากเอาสิ่งนี้ไปดู Netflix หรือว่า YouTube จะสามารถดูได้ถึง 14.5 ชั่วโมงโอ้โห นานมากเธอเอ๋ยดังนั้นเวลาที่เราไป เดินทางข้ามประเทศไปอย่างเงี้ยเราดูวิดีโอแบบไม่สตรีมมิ่งนะ สบายเราว่าสบายไปถึงญี่ปุ่นไปถึงไต้หวันสบายๆแบบที่แบตเตอรี่น่าจะยังเหลืออยู่แน่นอนนะฮะอันนี้ก็อุ่นใจขึ้นได้ค่อนข้างมากเหมือนกันถามว่าแบตเตอรี่มันอึดขึ้นเนี่ยมันอึดขึ้นขนาดแบบโอ้โหเล่นเกมต่อเนื่องแบบ4 5 6 7 ชั่วโมงไหมอันนี้ไม่ได้ขนาดนั้น ต้องแยกก่อน เพราะว่าเกม PC เนี่ยกินทรัพยากรเครื่องค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นเราเข้าใจก่อนว่าแบตอึดขึ้นจริง แต่ปกติเนี่ยตอนที่มันเป็น 40 วัตต์อาวเนี่ยมันเล่นได้ชั่วโมงกว่าๆนะนั้นตัวนี้มันเพิ่มมาก็อาจจะมาสัก 2 2 นิดๆ แต่ถ้าเป็นเกมที่ไม่ได้กินกราฟิกมากอาจจะ 2 ครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่การปรับกราฟิกต่างๆ ในเรื่องของแบตเตอรี่ อันนี้เข้าใจใช่ไหมคะ แม้ว่าจะเยอะขึ้นเป็นเท่าตัวก็จริง แต่เราต้องดูองค์ประกอบโดยรวมด้วย ตอนนั้นคุณเปิดอะไรไว้บ้าง โปรแกรมคอมของคุณเนี่ยรันอะไรไว้บ้าง เกมเปิดกราฟิกขนาดไหน อันนี้เข้าใจใช่ไหม สำหรับเครื่องนี้นะคะ ROG Ally X ที่พัฒนาขึ้นมาในตรงนี้เป็น minor change ขึ้นมาให้เรารู้สึกว่าโอเค มันมีอะไรที่ใหม่ขึ้นเพื่อตอบโจทย์เราได้มากขึ้นกว่านั่นเองนะคะ แนวแบบกราฟิกหนักพี่ผมแบบจัดหนักจัดเต็มว่ะพี่ผมอยากแบบอยากเล่นอ่ะพี่เต็มที่ข้างบนพอร์ต Type C ที่เพิ่มมา ต่อการ์ดจอแยกแต่นี่ไม่มีนะ บอกกันว่าอาจจะไม่มีภาพมาให้ดู แต่ว่าพอร์ตด้านบนนี้สามารถทำอย่างนั้นได้ เพื่อเราสามารถเล่นแบบการ์ดจอแยก ซึ่งยังไงการ์ดจอแยกก็จะดีนะคะกว่าการใช้ onboard อยู่แล้ว เพราะมันจะทำให้กราฟิกมันถูกแยกไปประมวลผลแบบเต็มรูปแบบแล้วการ์ดจออันเบลเลอร์เบล่านะฮะมันก็ทำให้การทำงานเนี่ยดีขึ้นนะคะดังนั้นใครที่เป็นแบบสายแบบ extreme หนักๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเหมือนกันที่น่าจะเป็น option เสริมให้กับตัวเครื่องนี้ได้ว่าอ๋อฉันจะซื้อ Ally X เพราะแบบนี้ประมาณนี้จะไปต่อการ์ดจอแยกเล่นเกมแยกอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะ คราวนี้นะคะเดี๋ยวเราพูดถึงประสบการณ์การเล่นเกมเพิ่มนิดนึงแล้วกันไอ้จอยสติ๊กตรงนี้เนี่ยค่อนข้างดีสำหรับเรานะ แล้วก็ปุ่มเนี่ยต่างๆเนี่ยที่ออกแบบมาเราจับถือเล่นเนี่ยคือมันออกแบบมาแบบได้เข้ามือเข้าที่เข้าทางอยู่จริงๆนะที่เขาบอกจริงๆว่าเออบางอย่างมันแบนๆนะอย่างที่เราบอกว่ามือถือ gaming ถ้ามันแบนมากไปมันเล่นยากนะอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่า แล้วก็ลำโพงด้านหน้าอันนี้เสียงดีจริงนะฮะลำโพงด้านหน้าตัวนี้เนี่ยโอ้โหมาเล่นเกมเนี่ยเสียงมันพุ่งออกมาแบบ มีน้ำหนักมีมิติมากเลยนะเวลาฟันเราทงเชงโอ้โหเสียงมันดีมากอ่ะเดี๋ยวเราให้ฟังเสียงตอนเล่นเกมแบบฟันฟันมอนมอนทันแล้วกันนิดนึงแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะและนี่คือเสียงลำโพงนั่นเองเขาบอกข้างหน้าเนี่ยมันมี smart amp เนี่ยนะ smart amp เนี่ยเวลาเราเขาบอกว่าเวลาเปิดเสียงดัง ๆ มากๆเนี่ยเสียงมันจะยัง accurate อะแปลว่าแบบแม่นยำอะเสียงมันยังถูกต้องเสียงมันยังแบบชัดเจนอยู่แบบไม่ได้แตกคือบางอย่างแบบเพิ่มเสียงแดงๆดังๆดังอย่างเดียวแต่ไม่มีคุณภาพก็ไม่ได้อันเนี้ยกลับรู้สึกว่าเออลำโพงมันมีคุณภาพเสียงที่ค่อนข้างดีนะฮะค่อนข้างดีเหมาะการเล่นเกมเหมาะการพกพามากๆเลยนะฮะแต่นดุจเนี่ยบอกเลยว่าข้างบนมีนี่นะคะรูเสียบหูฟังเป็น combo นะคะก็คือเสียบได้ทั้งหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนะฮะก็คือเสียบปุ๊บ แต่ว่าจริงๆ คนเล่นที่นะน่าดูเห็นเสียบหูฟังแทบนั้นแหละ สรุปสเปคกันอีกรอบนะสำหรับ ROG Ally X รุ่นนี้นะคะ นี่คือสเปคทั้งหมดของเขาเลยนะคะ ก็อย่างที่เราชอบแหละว่าระบบเสียงเอ่ยการเล่นเกมเอ่ยหรือว่าพอร์ต Type C USB 4 ที่เพิ่มขึ้นมา 1 อันเองเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีทางเลือกมากขึ้นในการใช้งานนะคะรวมถึงหน่วยความจำภายในเนี่ยที่เยอะมากนะ SSD แบบ PCI Express Gen 4 1 TB เนี่ยเยอะแยะนะ และพื้นที่ข้อมูลเนี่ยมันเป็น M.2 ที่สามารถถอดอัปเกรดเพิ่มความจุได้อีกนะคะ ก็คือเต็มที่สำหรับเราเลยนะ น้ำหนักตัวเครื่องนะคะ 178 กรัมนะฮะเพิ่มขึ้นประมาณจากตัวปกติเนี่ย70 กรัม แต่ได้แบตเตอรี่ที่เยอะขึ้นเลยนะจาก 40 เป็น 80 วัตต์ hour นะคะ เพิ่มเติมหน่อยแล้วกันนะ Global Warranty นะคะรองรับประกันเข้าสู่ทั่วโลกนะ 2 ปี 83 ประเทศทั่วโลก อ่ะ เป็นยังไงบ้างสำหรับ ROG Ally X คุณคิดว่าตอบโจทย์ไหมกับการพัฒนาขึ้นมาในจุดนี้สำหรับรุ่น X สำหรับเรานะ เป็นรุ่นที่ดีที่รุ่นเก่าเนี่ยก็ขายดีอยู่แล้ว เพราะว่าพี่บาร่าเองก็ซื้อมาใช้เหมือนกัน เพราะว่าแหมเราจะเอา PC พกพาเนี่ยปกติเนี่ยถ้าราคาแบบหมื่นสองหมื่นแล้วก็มันก็มีแค่ PC อ่ะต้องไปหาจอแยกจออะไรอีก อันนี้เนี่ยคุณมีจอยสติ๊กคุณมีปุ่มให้เล่นใช่ไหมคะ คุณมีจอที่ทัชสกรีนได้ คุณเอาไปเสียบจอทำงานได้อะไรได้ ในเครื่องเดียวจบ แล้วก็แบตเตอรี่เยอะขึ้นนะคะ ความร้อนดีขึ้น เราว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำให้ ROG Ally X ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราว่าดีขึ้นจริงๆนะก็ย้ำได้แค่นี้ว่าดีขึ้นจริงๆ ถ้าใครอยากจะซื้อก็ลองดูได้ จะซื้อรุ่นนี้ก็ได้ รุ่นเก่าก็ยังมีอยู่นะคะใครอยากได้แบบพี่งบผมอาจจะน้อยกว่านี้นิดนึง ซื้อรุ่นเก่าได้ไหมก็ได้นะคะไม่มีปัญหาเลยก็มี 2 ตัวเลือกให้เราเลือกกันสำหรับ ROG Ally ณ ปัจจุบันนั่นเองนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าลาฟันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสึมิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย